ผมว่าท่านในเขาบ้านเลยได้ ผมมาไข่เลยครับ
เอาบ่ กินเขาวกินปลาไปล่ะ
กินแล้วครับ
เดี๋ยวไอ้ มาไอ้ขอถ่ายรูปกันมา
ครับไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงนี่ โอเคบ่
โอ้เงินใจเจ้าของครับเงินใจเจ้าของว่าเป็นหยังคือเลือกจังซี่บ่คิดว่า บ่คิดถึงอนาคตเจ้าของอะนะมันว่า
อ่า สัวสัว
เส้น
ไอ้คิดว่าโตอีดังแค่ดอก
ครับไอ้
เดี๋ยวไอ้สิเพตุลาก่อนเดี๋ยวไอ้ให้ฝากเพื่อนไว้ไอ้ ไป
ครับพี่สิงห์
มานี่ดิมานี่ดิ
พี่สิงห์เรียกไปมาทำไมครับพี่
คือเดี๋ยว พนักงานซีมิสิกเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้พี่หน่อยพี่จะถ่ายรูป
สวัสดีครับพี่ครับ อ๋อครับพี่
อย่าบังกล้องสิมันไม่เห็น
พี่สิงห์ทำไมยิ้มแบบนั้นพี่ หนึ่งสองสาม
โอเค เดี๋ยว อันนี้เป็นพนักงานขอได้ของพี่นะพนักงานฟรีแลนซ์
อ๋อสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปพี่ฝากนะเดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อนเดี๋ยวฝากดูแลนุกด้วยนะ
ครับ
อ๋อได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูป
อันนี้คือศิลปินมาใหม่ใช่ไหมครับพี่
มาใหม่น้องนุกเป็นเงาเสียงของ
ครับ
ลำเพลินในกิ๊กดู
อ๋อ พี่ไลฟ์สดเลยไหมครับฮะ
โอเคไปนะพี่เดี๋ยวพี่ฝากเลยนะเดี๋ยวพี่ทำธุระก่อนเดี๋ยวเขาพาทำธุระ
ครับพี่ครับพี่ ได้
สวัสดีครับพี่ไป
โอ้ มาแต่ใส่ครับเนี่ย